สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยแค่แกะกาวกันถึงเรื่อง MotoGP สนามที่ สิบแปด ค่ะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่อินโดนีเซีย สนามมันดาลิกา ใช่ค่ะ ที่เกาะลอมบ็อก ซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห มีเรื่องให้พูดถึงเยอะมากโดยเฉพาะ Sprint Race วันนี้เรามีข้อมูล รายงานบทวิเคราะห์เพียบเลยค่ะ จะมาดูกันว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันมีอะไร ทำไมมันถึงดุเดือดขนาดนั้น
ครับผมก็ต้องบอกว่าสนามอินโดนี่ถึงแม้แชมป์โลกอย่างมาร์คมาเกสเขาจะเอ่อปิด job ไปแล้วตั้งแต่ที่โมเตกิสนามที่แล้ว แต่การแข่งขันที่นี่มันยังมีความหมายเยอะมากนะครับ ทั้งการลุ้นอันดับรองแชมป์โลก โดยเฉพาะอันดับ สอง อันดับ สาม นี่สู้กันดุเดือดเลย แล้วก็มีเรื่องศักดิ์ศรีทีมศักดิ์ศรีนักแข่งอีก และที่สำคัญคือ ปีนี้ไม่มีคอเคมาตินแชมป์เก่าที่นี่ด้วย เขาเจ็บไป มันก็ทำให้เอ่อภาพรวมมันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันครับ
งั้นก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักสนามมันดาลิกากันอีกทีดีไหมคะ เผื่อบางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคย สนามนี่ สี่จุดสาม กิโลเมตร สิบเจ็ด โค้ง
ใช่ครับ เป็นโค้งขวาซะเยอะ ตั้ง สิบเอ็ด โค้งน่ะ สนามมันมีความแบบว่ากึ่งกึ่ง street circuit กึ่งกึ่งสนามแข่งถาวร
ทางตรงเหมือนจะไม่ยาวมากนะคะ แค่ ห้าร้อย เมตรนิด ๆ เอง
ครับ แต่ว่าโค้งที่เหลือเนี่ยมันโหดเอาเรื่องนะ มีทั้งโค้งที่ต้องเบรกตัวโก่งเลย แล้วก็โค้งที่ต้องแบบต่อเนื่องความเร็วสูง ต้องการรถที่balance ดีมาก
แต่เห็นว่าที่โหดกว่าตัว track คือสภาพแวดล้อมเหรอคะ
ๆ โอ้โห อันนี้เรื่องจริงเลยครับ คืออากาศมันร้อนชื้นมาก อุณหภูมิเนี่ย สามสิบ องศาได้ง่าย ๆ เลย แต่ที่หนักกว่าคือพื้น track ครับ ร้อนจัดๆเลย มันส่งผลกับยางเต็มๆเลยนะ มิชลินถึงก็ต้องเอายางหลังแบบพิเศษมาให้ใช้เลย
ยางพิเศษแบบไหนคะ
เป็น compound ที่เอ่อเรียกว่าสูตรเฉพาะกิจเลย โครงสร้างมันจะแข็งกว่าปกติ เพื่อให้ทนความร้อนทนแรงบิดในสนามดีได้ แล้วก็อย่าลืมเรื่องกองเชียร์อินโดนะครับ โอ้โห เสียงดังมาก คลั่งไคล้สุดๆเลย
ใช่ใช่ได้ยินมาเหมือนกันค่ะว่าบรรยากาศนี้สุดยอดจริง ๆ มีทั้งแฟน Honda แฟนดูคาติอพริเลียปนกันไปหมดเลย
ครับ มันก็สร้างทั้งแรงกดดันแล้วก็ความตื่นเต้นให้นักแข่งไปพร้อม ๆ กันเลย
งั้นเราย้อนไปดูตั้งแต่วันศุกร์กันหน่อยไหมคะ รอบสองเป็นยังไงบ้าง
วันศุกร์นี่ก็น่าสนใจครับ ตอนเช้า เอฟ พี หนึ่ง เหมือน Honda จะมาดี ลูก้า มารินีทำเวลาเร็วสุดไป
อ้าวฮอนด้าเหรอคะ
ใช่ครับ แต่พอตกบ่ายเท่านั้นแหละ กลายเป็นอ p ิเลียครับ ที่เด่นขึ้นมาเลย มาโคเบเซคีกดเวลาดีที่สุดไป เหมือนจะเจอ setup ที่ลงตัวกับยางใหม่แล้ว
แล้วทีมโรงงานดูคติล่ะคะ แชมป์โลกมาเกสกับบัญญายาเป็นยังไงบ้าง
ฝั่งนั้นดูมีปัญหาครับ ทั้งมาเกสทั้งเปโก้บัญญายาเลย ดูเหมือนจะยังหา balance รถตอนเข้าโค้งไม่เจอ ติดติดขัดขัดๆอยู่
อืม ส่วนเปโดอาคอสตาก็มีล้มไปทีหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ล้มเบาๆใน เอส พี สอง แต่โดยรวมอ p ริเลียดูดีแต่แรกเลยนะ ขณะที่ปัญหาน่าคิดคือทีมโรงงานดูคาติ มีการวิเคราะห์กันเยอะครับว่า หรือจะเป็นเพราะยางหลังโครงสร้างแข็งพิเศษตัวนี้ ที่มันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับบุคลิก จี พี ยี่สิบห้า เท่าไหร่
อ๋อ คือยางมันอาจจะเหมาะกับรถอื่นมากกว่าอย่างนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นครับ มันส่งผลต่อความรู้สึกความมั่นใจนักบิดเลยนะ อย่างที่เปโก้บัญญาญาเขาให้สัมภาษณ์เองเลยว่า เขารู้สึกเหมือนเป็นแค่ผู้โดยสารบนรถตัวเองอะครับ
โห คำว่าผู้โดยสารนี่ฟังดูหนักเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มันสะท้อนเลยว่าเขาไม่มีความรู้สึกเชื่อมต่อกับรถเท่าที่ควร ซึ่งมันน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับรถ จี พี ยี่สิบสี่ ของทีมรอง
อย่างของเกรซินี่ที่เฟอร์มินอัลเดเกอร์ขี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอัลเดเกอร์ที่เป็น rookie กลับทำผลงานได้ดีมาก มันก็เลยทำให้คนสงสัยว่า เอ๊ะ หรือ จี พี ยี่สิบห้า มันมีปัญหาทางเทคนิคบางอย่างจริง ๆ กับยางแบบนี้ในสนามนี้
แล้วพอมาถึงรอบ qualify วันเสาร์ ความเข้มข้นก็พุ่งปรี๊ดเลยสิคะ โดยเฉพาะ คิว หนึ่ง
โอ้โห คิว หนึ่ง นี่เดือดจริงครับ ทีมโรงงานดูกาติต้องลงมาลุ้นทั้งคู่เลย มาเกสกับบัญญายา
แล้วผลเป็นไงคะ
สุดท้ายมาร์คมาเกสรอดตัวไปครับ เข้ารอบ คิว สอง ได้ แต่ว่าเปโก้บัญญายาอดีตแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม นี่ตกรอบ
จริงเหรอคะ
ต้องไป start grid ที่ สิบหก เลย แย่ที่สุดในรอบหลาย ๆ ปีของเจ้าตัวเลยครับ
อือหือ ไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วเหมือนจะมีเหตุการณ์อื่นอีกใช่ไหมคะใน คิว หนึ่ง
มีครับ ท้ายท้าย session อเล็กซ์รินส์ของยามาฮ่าก็มาพลาดล้มไปอีก ธงเหลืองออกก็กระทบเวลารอบสุดท้ายของคนอื่นไปตามระเบียบ
แล้วใน คิว สอง ใครได้ pole ไปคะ
คนที่ฟอร์มแรงมาตั้งแต่วันศุกร์นั่นแหละครับ มาโกเบเซคีของอพริเลีย ระเบิดฟอร์มเลย กดเวลาแบบทุบสถิติสนามไปเลย หนึ่ง นาที ยี่สิบแปดจุดแปดสามสอง วินาที
โห เร็วมาก
เร็วชนิดที่ว่าทิ้งอันดับ สอง เกือบ ศูนย์จุดสี่ วินาทีเลยครับ และที่เซอร์ไพรส์คือแถวหน้าเนี่ย อันดับ สอง คือ rookie เฟอร์มินอัลเดแก คว้า grid แถวหน้าครั้งแรกได้สำเร็จ
โอ้โห เอาเดแก สุดยอดเลย
แล้วอันดับ สาม ก็เป็นราอูเฟอร์นันเดสจาก Trackhouse Aprilia เท่ากับว่าแถวหน้ามี Aprilia สอง คันเลย
แล้วแชมป์โลกมาร์คมาเกสล่ะคะ qualify ได้ที่เท่าไหร่
มาเกสได้แค่อันดับ เก้า ครับ ซึ่งถือเป็นผลงาน qualify ที่แย่ที่สุดของเขาในฤดูกาลนี้เลย
ก็ถือว่าผิดฟอร์มไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับมาฟริกบินยาเลสต้องถอนตัวไปเพราะบาดเจ็บครับ
เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงไฮไลท์เด็ดของวันเสาร์ Sprint Race สิบสาม รอบ พอไฟแดงดับปุ๊บ ดราม่ามาเลย
ใช่เลยครับเบสเซคีที่ได้ pole มาเนี่ย ออกสตาร์ทได้เอ่อเรียกว่าแย่เลยดีกว่า ร่วง ground ไปอยู่อันดับ แปด เลย
อ้าว คนได้ pole ออกตัวไม่ดีเหรอคะ
ครับ ผิดกับอัลเดเกอร์ที่อยู่ grid สอง อันนั้นพุ่งปรี๊ดเลย คว้า pole shot ขึ้นนำไปสวย ๆ เลย
แล้วก็มีจังหวะปะทะกันด้วยใช่ไหมคะ รอบแรกเลย
มีครับที่โค้ง สิบ มาร์ค มาเกสพยายามจะแซงอเล็กซ์รินส์แล้วมันเกิด contact กันนิดหน่อย จนบานออกนอก track ไปทั้งคู่เลย
แล้วไงต่อคะ
กรรมการมองว่ามาเกสผิดครับ เลยโดนลงโทษ long lap penalty ไปตามระเบียบ
แล้วช่วงตั้งต้น race ใครคุมเกมอยู่คะ
ก็เป็นอัลเดเกอร์ครับ ที่นำอยู่ขี่ได้นิ่งมากคุมสถานการณ์ได้ดีเลย แล้วเหมือนโชคจะเข้าข้างด้วยนะ เพราะว่าเปโดรอากอสตาที่ไล่มาที่ สองเนี่ย ดันพลาดล้มไปเอง
อ้าวอคอสตาล้มอีกแล้วเหรอคะ
ครับ คราวนี้ล้มจริงจังเลยทำให้อัลเดเกอร์นี่นำห่างออกไปอีกเป็น สองจุดสาม วินาทีเลย ตอนนั้นแบบว่าหลายคนคงคิดว่าชัยชนะครั้งแรกของ rookie คนนี้มาแน่ ๆ แล้ว
แต่เรื่องมันยังไม่จบง่ายๆใช่ไหมคะ ตรงนี้แหละที่มันพีค
ใช่ครับ เพราะข้างหลังน่ะเบสกี้ที่สตาร์ทพลาดไปตอนแรกเขาตื่นแล้วครับ
กลับมาแล้ว
กลับมาจริง ๆ ครับ จากอันดับ แปด นี่ไล่แซงแซงแซงขึ้นมาเรื่อยๆ พอทางโล่งปุ๊บ ก็กดเวลาดีที่สุดในสนามต่อเนื่องเลย
ลดช่องว่างเข้ามาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ จาก สองจุดสาม วิ
ใช่ครับ ลดหวบพวบเลย จนเข้าสองรอบสุดท้ายเนี่ยห่างกันไม่ถึงครึ่งวินาทีแล้ว โอ้โห ตอนนั้นบรรยากาศในสนามนี้ตึงเครียดสุดๆเลยครับลุ้นกันตัวโก่ง
มันแสดงให้เห็นถึงความเร็วของเบเซกี้กับอพริเลียวันนั้นเลยนะคะว่าเหนือกว่าจริง ๆ
ชัดเจนมากครับ การจัดการยาง การยืนระยะความเร็วคือดีกว่าเห็นเห็น จนมาถึงรอบสุดท้ายที่โค้ง สิบ โค้งหากินของสนามนี้ เบสเซกี้อาศัยความเร็วที่เหนือกว่า เสียบเข้าลายในของออเดแกแบบเด็ดขาดมาก เป็นจังหวะ block pass ที่สมบูรณ์แบบเลย
จังหวะนั้นออเดเกก็พยายามเอาคืนทันทีเลยนะ แต่ไม่ทันแล้ว
ใช่ครับ พยายามแล้วแต่เบสเซกี้ปิดลายได้หมดจดจริง ๆ ขี่ป้องกันตำแหน่งข้ามเส้นชัยไปได้แบบสุดยอดมาก
ห่างกันนิดเดียวเอง
แค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ด วินาทีเท่านั้นครับ โอ้โห เป็นการ comeback ที่แบบว่าเหลือเชื่อมากจากอันดับ แปด ตอนออกสตาร์ท
และอันดับ สาม ก็เยี่ยมเลยนะคะ ราบูเฟอร์นันเดส โพเดียมแรกของตัวเองกับทีม Trackhouse ด้วย
ใช่ครับ ยอดเยี่ยมมาก ส่วนโจออนเมียก็พาฮอนด้ามาจบที่ ห้า ได้ ถือว่าน่าพอใจเลยนะ ส่วนมาเกสหลังโดนโทษก็ไล่กลับมาที่ หก แต่ที่น่าห่วงสุดๆ คือบัญญาย่าครับ จบอันดับ สิบสี่ โน่นเลย ห่างผู้ชนะไปเกือบ สามสิบวินาที
โอ้ โห เกือบ สามสิบ วิ
ครับ แล้วก็มีนักแข่งล้มไปเยอะเลยทั้งอคอสตาที่บอกไป บาสติเนนี ควาตาลาโร ซาโก แล้วก็เอ่อนักบิดไทยเราก้องสมเกียรติจันทราด้วยครับ ดี เอ็น เอฟ ไป
อ้าว กล้องล้มด้วยเหรอคะ น่าเสียดายจัง
ครับ และยังมีเรื่องลูก้ามารินีโดนโทษปรับอันดับหลังจบ race อีก เพราะแรงดันลมยางต่ำไป
หูครบทุกรสจริง ๆ หากสรุปคือเบสซัคีนี่นอกจากรถจะดีแล้วจิตใจต้องแข็งแกร่งมาก พลาดตอนแรกแต่กลับมาชนะได้
มาเกสโดนโทษ จบที่ หก ก็ยังพอเข้าใจได้ แต่ก็มีคำถามเรื่องสไตล์การขับขี่ที่ดูเสี่ยงขึ้นหรือเปล่าหลังหมดลุ้นแชมป์ ส่วนบัญญาย่านี่คือ เอ่อ เรียกว่าหายนะเล็กๆ ได้เลยนะ จบที่ สิบสี่ pace ช้ากว่ากลุ่มนำเยอะมาก มันตอกย้ำปัญหาเดิมๆเลยว่าเขากับ จี พี ยี่สิบห้า กับยางตัวนี้ในสนามนี้มันไม่เข้ากันอย่างแรง
ต่างจากที่โมเตกิแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ
ใช่ครับ สวนทางกันลิบลับเลย
แล้วก้องสมเกียรติจันทาของเราล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็น่าเห็นใจครับ ปี rookie มันท้าทายอยู่แล้ว มาเจอสนามโหดๆ อย่างมันดาลิกา ก็เจออุบัติเหตุไปตั้งแต่วันศุกร์ พอมา Sprint Race ก็มาพลาดล้ม ดี เอ็น เอฟ ไปอีก
เห็นว่ามีจังหวะเกี่ยวกันนิดหน่อยด้วย
มีข้อมูลบางแหล่งบอกแบบนั้นครับ แต่ทางทีม แอล ซี อาร์ เขาก็มองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ในสนามที่ยากแบบนี้สำหรับ rookie
ก็คือเป็นบทเรียนไปนะคะ
ใช่ครับ การขึ้นมาขี่ MotoGP มันไม่ง่ายเลย โดยเฉพาะในสนามที่ซับซ้อน ยางก็ใหม่ รถก็แรง การล้มมันเกิดขึ้นได้ สิ่งสำคัญคือเก็บข้อมูล เรียนรู้พัฒนาต่อไป ซึ่งก้องกับทีมก็คงกำลังทำอยู่
แล้วสภาพร่างกายก้องโอเคไหมคะ พร้อมสำหรับวันอาทิตย์หรือเปล่า
ข่าวดีคือทีมแพทย์ยืนยันแล้วครับว่า ก้องฟิตพอสำหรับ race หลักวันอาทิตย์ ไม่ได้บาดเจ็บหนักอะไร
ฟังดูแล้วปัจจัยเรื่องยางนี่เป็นตัวแปรสำคัญจริง ๆ นะคะ สุดสัปดาห์นี้
ใช่เลยครับ ยางหลังโครงสร้างแข็งพิเศษของมิเชลินนี่แหละ ดูจะเป็น key หลักเลย ใครปรับตัวได้ ใครหา setup เจอก็ไปได้ดี อย่างอพิเลีย ส่วนใครปรับไม่ได้อย่างดูคาติ จี พี ยี่สิบห้า โดยเฉพาะบัญญัญญาก็เจอปัญหาหนักเลย การจัดการอุณหภูมิการดูแลยางในสนามร้อนๆนี่คือหัวใจเลย
การเลือกใช้ยางส่วนใหญ่ก็เป็น soft หน้าหลังกันใช่ไหมคะ ใน sprint
ครับ แต่ถึงจะเลือกเหมือนกัน เบสเซคีก็แสดงให้เห็นว่าเขาบริหารจัดการได้ดีกว่าในระยะยาว แล้วเรื่องการสตาร์ทก็สำคัญนะ แต่เบสเซคีก็พิสูจน์ว่าถ้า pace ดีจริงก็ชดเชยได้เหมือนกัน
แล้วก็มีเรื่องกฎแรงดันลมยางที่ยังเป็นตัวป่วนได้ตลอด อย่างกรณีมารินี
ใช่ครับ ต้องคอยเช็คกันตลอด
และผลจาก Sprint Race นี่กระทบตารางคะแนนยังไงบ้างคะ
ก็ถึงแชมป์โลกจะจบไปแล้ว แต่ที่ สอง ที่ สาม นี่ยังสนุกอยู่ อเล็กซ์มาเกสที่จบที่ สี่ ใน sprint ก็ยึดอันดับ สอง ได้เปรียบขึ้นไปอีก เพราะบานยาย่าไม่ได้แต้มเลย
แล้วที่สามล่ะคะ
อันดับ สาม นี่แหละครับ ที่น่าตื่นเต้น ชัยชนะของเบสเซคีเนี่ยทำให้เขาได้ สิบสอง แต้มเต็ม ไล่จี้บันยาย่าที่อยู่อันดับ สาม เหลือแค่ ยี่สิบ แต้มแล้ว
โห ไล่มาติด ๆ เลย
ครับ ดูเดือดแน่ ๆ ส่วนอัลเดเกอร์ก็ได้ เก้า แต้มขยับอันดับขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็อีกเรื่องคือผลงานโดยรวมของนักบิดดูคาติใน race นี้ ก็เพียงพอให้ดูคาติคว้าแชมป์โลกประเภททีมผู้ผลิตไปครองได้สำเร็จแล้วครับปีนี้
อ๋อ confirm แชมป์ทีมไปแล้ว
ใช่ครับ
สรุปภาพรวมจากที่เราเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ การ comeback สุดยอดของเบสเยคีฟอร์มร้อนแรงของอพริเลีย ปัญหาใหญ่ของดูกติโรงงาน การแจ้งเกิดของอัลเดเกีย และวันที่ยากลำบากของก้องสมเกียรตินะคะ
ใช่ครับ แล้วถ้าให้มองไปวันอาทิตย์ race หลักเนี่ยคำถามมันเยอะเลยนะ
อย่างเช่น
เบเซคีจะรักษาฟอร์มนี้ได้ไหมในระยะยาว ยี่สิบเจ็ด รอบ อัลดิแกจะกลับมาแก้ตัวได้หรือเปล่า มาร์คมาเกสจะขี่ดุขึ้นแค่ไหน แล้วที่สำคัญเลยทีมโรงงานดูคาติ โดยเฉพาะบัญญาย่าเนี่ย จะแก้ปัญหารถทันไหม จาก grid สิบหก นี่จะไล่ขึ้นมาได้ไกลแค่ไหน
แล้วก็มีตัวแปรเรื่องฟ้าฝนอีกใช่ไหมคะ ที่อินโด
อันนี้น่ากลัวสุดครับ ถ้าฝนตกขึ้นมานะ ทุกอย่างที่พูดมานี่อาจจะต้องโยนทิ้ง เริ่มนับหนึ่งกันใหม่หมดเลย
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ งั้นทิ้งท้ายกันด้วยคำขานนี้ดีกว่า ผลงานที่มันดูต่างกันสุด ๆ เลยระหว่างอพริเลียกับดูคติโรงงานในสนามนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ มันเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในระยะยาว หรือว่ามันเป็นแค่ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นในสนามแบบมันดาลิกา ที่บังเอิญไปเจอจุดอ่อนของ จี พี ยี่สิบห้า เข้าพอดี
อืม นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าจะต้องติดตามหาคำตอบกันในสนามที่เหลือจริง ๆ ครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ